มาค่ะพี่น้องเอาแล้วนะคะล่าสุดสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาเผยถึงความฝันของเพิ่นนะคะซึ่งนี่ละสำหรับท่านนั้นพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ได้มีการโพสต์เลยนะคะว่ารู้สึกคิดหนักพันนะพี่น้องนะคะการฝันลักษณะแบบนี้ฝันดีหรือว่าฝันร้ายอันนี้ก็ต้องให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันอ่าซอยกันพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะกับความฝันของท่านนั้นพ่อกานต์ชัยเพราะว่าหลายคนอาจจะรู้ถึงอ่าเรื่องสมัยโบราณก่อนจั่งซี้แหมคะพี่น้องนะคะว่าคันฝันลักษณะแบบนี้นี่หมายถึงว่าฝันดีหรือว่าหมายถึงว่าฝันร้ายเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็บ่รู้คือกันค่ะพี่น้องนะคะแล้วสำหรับความฝันของพ่อกานต์ชัยในครั้งนี้เพิ่นฝันว่าจั่งใดนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับพ่อกานต์ชัยก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่ารู้สึกคิดหนักพันนะพี่น้องรู้สึกคิดหนักแล้วก็โพสต์เป็นพื้นหลังสีแดงข้อความสีขาวตัวบักใหญ่พุ่นล่ะเพิ่นบอกว่าจั่งใดเพิ่นบอกว่าฝันว่าฟ้าผ่าลงต่อหน้าน่ากลัวมากๆดีหรือร้ายครับพี่น้องนะคะเอาฟังอีกทีหนึ่งเพิ่นบอกว่าฝันว่าฟ้าผ่าลงต่อหน้าน่ากลัวมากๆดีหรือร้ายครับพี่น้องนะคะโอ้จากที่แอดมินได้ติดตามพ่อกานต์ชัยมาค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกคนคนหนึ่งที่ฝันดูแรงนะคะถือว่าฝันดูแรงแล้วแต่ละเที่ยที่เพิ่นได้ฝันค่ะพี่น้องเอิ้นว่าเพิ่นมักสิได้โชคก้อนใหญ่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็พากันทำนายฝันเลยนะคะว่าเป็นเรื่องดีสิได้โชคตัวนะคะหลายคนพากันว่าไปจั่งซั้นล่ะแล้วแต่ละเที่ยที่เพิ่นฝันค่ะพี่น้องเพิ่นก็มีแต่แนวดีๆเข้าหาเพิ่นเดะล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่าเป็นฝันดีมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะแล้วสำหรับการฝันในครั้งนี้ค่ะพี่น้องนะคะสิเป็นฝันดีหรือว่าฝันร้ายเดี๋ยวแอดมินสิค้นหาอ่าในอ่าค้นหาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งไปพร้อมๆกันแล้วก็สิอ่านสู่พี่น้องฟังนะคะว่าคันห่าฝันนะคะว่าฝันว่าฟ้าผ่าบ่คะพี่น้องฟ้าผ่าลงต่อหน้าเอ่อลงต่อหน้าหมายความว่าอย่างไรนี่เดี๋ยวแอดมินค้นหาให้เบิ่งเลยนะคะโอ้ค่ะพี่น้องนี่เพิ่นบอกว่าถ้าฝันเห็นฟ้าผ่าฟ้าแลบเปรี้ยงลงมาต่อหน้าเป็นความฝันที่ดีนะคะมักหมายถึงการหมดเคราะห์หมดโศกแล้วจะได้โรได้โรอ่าได้โชคลาภตามมาในภายหลังพันนะพี่น้องนี่บัดทีนี้มื้อแลงนี่ล่ะแอดมินต้องฝันค่ะพี่น้องต้องฝันให้ได้เลยล่ะฟ้าผ่าลงต่อหน้านี่ให้ได้ฝันคือพ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นบอกว่าคันห่าฝันเห็นฟ้าผ่าฟ้าแลบลงต่อหน้าเจ้าของแบบเปรี้ยงลงมาเลยล่ะเป็นความฝันที่ดีนะคะซึ่งมักจะหมายถึงการหมดเคราะห์หมดโศกแล้วจะได้โชคลาภตามมาในภายหลังนะคะเป็นจั่งใดคะพี่น้อง แอดมินบอกแล้วนะคะว่า การฝันของพ่อกานต์ชัยในแต่ละเที่ยนี้ก็บ่งบอกชัดเจนเลยนะคะว่าเพิ่นสิได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ แล้วยิ่งนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วยิ่งใกล้มื้อรางวัลผลรางวัลสิออกในวันที่สิบหกนี่ล่ะ เพิ่นมักสิฝันก่อนมื้อรางวัลสิออกตลอด หรือว่าเพิ่นสิถูกเลขค่ะพี่น้อง บ่แน่เดะ นี่ล่ะ งวดนี้พ่อกานต์ชัยได้ตัวใด ตามลาวตัวบัดทีนี้ค่ะพี่น้อง แล้วพ่อกานต์ชัยเต็มที่แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าแต่ละงวดแต่ละงวดนี่เพิ่นต้องมีการออกมาโพสต์ตัวเลขให้เราได้เบิ่งนำว่าเพิ่นซื้อตัวใด แล้วนี่ล่ะเราก็ท่าตามเพิ่นได้เลยนะคะว่าเพิ่นสิซื้อตัวใดเนาะพี่น้องเนาะคันฝันก่อนแบบมื้อเลขออกขนาดนี้นะคะ ไม่แน่นี่ล่ะ อาจจะได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือเปล่า หรือว่าได้โชคได้ลาภจากอิหยังเนาะพี่น้องเนาะก็มารอเบิ่งกันนะคะ โอ้ก็ดีใจกับพ่อกานต์ชัยนำ เนาะพี่น้องเนาะนะคะเป็นฝันดีค่ะพี่น้องเป็นฝันดีเพิ่นก็บอกว่าเป็นการฝันอ่าแบบจะจะหมดเคราะห์หมดโศกวันทอแล้วก็สิได้โชคลาภตามมาทีหลังเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่อ่าในในอีกทางหนึ่งค่ะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าคันหากฝันเห็นฟ้าผ่าลงตรงหน้านะคะก็หมายถึงว่าดวงของคุณกำลังไปได้สวยนะคะ มีคนมาช่วยอยู่ไม่ขาดสาย เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความพยายามจึงจะสมหวังทันนะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็อ่าก็มีหลากหลายหลากหลายทางค่ะพี่น้องว่าสิแปลไปในลักษณะจั่งใดนะคะ แต่ว่าจากที่ได้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องจากที่ได้เบิ่งนี่ส่วนมากแล้วก็บอกว่าเป็นการฝันที่ดีวันเถาะเป็นการฝันที่ดีสิหมดเคราะห์หมดความทุกข์โชคลาภสิตามมาเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่คาดหวังนะคะก็สิได้วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าอ่านี่ล่ะก็ก็เป็นฝันดีตลอดนั่นล่ะสำหรับพ่อกานต์ชัยเองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องบ่ต้องรู้สึกคิดหนักดอกนะคะเลาบอกว่ารู้สึกคิดหนักพะนะพี่น้องนะคะบ่ต้องคิดหนักแล้วบ่ต้องคิดหนักแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาแล้วยิ่งตอนนี้นี่เพิ่นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้จัดการนะคะของสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่าสุดยอดจริงๆนะคะเงินไหลมาเทมาอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะคะบ่ว่าสิเป็นหน้าที่การงาน หรือว่าเงินอิหยังต่างๆนี่ดีๆ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนกับพ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสุดยอดอีหลีนะคะเอาล่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะคะหลายคนอาจจะคิดไปอย่างอื่นค่ะพี่น้องนะคะกับความฝันในครั้งนี้ หลายคนจะคิดว่าจั่งใดก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็แต่ว่าจากที่แอดมินได้เบิ่งในคอมเมนต์ค่ะพี่น้องหลายคนก็พากันบอกคือกันนั่นแหละนะคะว่าฝันดีฝันดีเจ้าสิได้โชคตัวนะคะนี่ผู้นี้ก็บอกว่าจะมีโชคพันนะพี่น้อง เก้าเก้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเอานะคะ อ๋อ เอ่อ หลายคนแบบมักสิเอาความฝันไปตีเป็นเลขเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอได้ อ่า เดี๋ยวแอดมินสิค้นหาให้เบิ่งค่ะพี่น้องว่า จะเป็นเลขอะไร นะคะเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นเลขอะไร คันฝันเห็นว่าฟ้าผ่าลงต่อหน้าเจ้าของนี่สิเป็นเลขอะไร นี่ค่ะพี่น้อง ผู้นี้บอกว่า จากเพจนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า โอ้ คือหลายตัวแท้บัดทีนี้ นะคะ หลายตัวอีหลีนะคะ อันนี้ก็บอกว่า ศูนย์แปดสามเจ็ด สองสองหนึ่งสาม ศูนย์หกสี่ แปดสี่เก้า โอ้ หลายตัวแฮงค่ะพี่น้อง หลายตัวอีหลี เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ว่ากันไปนะคะ นี่ก็แล้วแต่ เอฟ ซี แฟนคลับสิไปพิจารณากันเอาเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ค่ะพี่น้องบ่ต้องพูดถึงเลยนะคะมีแต่แนวดีๆสิเข้ามาหาเพิ่นอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องแล้วก็ยิ่งใกล้ๆวันที่สิบหกนี้แฮ่งจังเลยวันเถาะจังบักสังเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาเลยละค่ะพี่น้องนะคะเมื่อสามชั่วโมงคนก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า ตั้งใจหาเงินอย่างเดียวนะคะอะไรที่เป็นพลังลบตัดออก สังคมไหนอยู่แล้วชีวิตไม่เจริญเดินหนีพากันสร้างพากันหาเงินดีกว่าไม่มีเพื่อนไม่มีใครคบช่างมัน สุดท้ายแล้วคนที่อยู่ข้างๆเราก็มีแค่ตัวเรากับครอบครัวพันนะพี่น้องเอากะส่งกำลังใจ ให้สำหรับพ่อกานต์ชัย เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาก็ว่ากันไปวันเถาะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิป ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ